สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกท่าน คลิปนี้เป็นการเดินทางตามที่หลวงปู่สวงมาเข้าฝันบอกให้เดินทางไปที่ทมอใบดง
ตอนนี้6:25 นาทีนะฮะ เช้าวันที่ 11 นะฮะวัน 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 วันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ตลาด ช่องจอมนะครับ ฝนตกทั้งคืนนะฮะตกตั้งแต่ ตอนมืดนะฮะประมาณสัก2 ทุ่มนะฮะมาจนถึงเนี่ยทั้งคืนเลยนะฮะ วันนี้ฝนตก อันนี้ก็เป็นรถบัส ปราสาทช่องจอมนะฮะ คันแรกและคันเดียว เช้าวันที่ 11 นะฮะกรกฎาคม 2565 วันนี้เติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ก่อนจะข้ามแดนที่ช่องจอมนะฮะเป็นปั๊มสุดท้าย หมดไป500 บาท14 ลิตรนะฮะ น้ำมันแล้วก็แวะมาซื้อของไป ทำบุญเพิ่มเติมนะฮะ นี่จะได้อานิสงส์แก่ผู้ที่โอนเงินมานะครับ กินข้าวเช้าฝั่งไทย แล้วต่อไปก็กินฝั่งกัมพูชาหลายวันเลยทีนี้ นี่ของที่จะเอาไปถวาย พระถวายฤาษีก็เต็มรถนะฮะตอนนี้ มาม่า6 กล่อง ปลากระป๋องก็6 แพ็คนะฮะ ตามเป้า แล้วก็กาแฟมี5 แพ็คนะฮะทั้งหมด5 ห่อใหญ่นะ ครับ ก็มี ยาฉีดยุงอีก4 ขวดนะฮะขวดละ75 บาท ไอ้สเปรย์ฉีดยุงสำหรับเดินเข้าป่านะฮะ ก็อยู่ตรงไหนไม่รู้ นะครับ สบู่แป้งอะไรพวกนั้น นะฮะ งาน นี่เวลา 11:11 นาทีนะฮะตอนนี้ มารอบหนึ่งแล้ว เลยต้องวิ่งไปซื้ออากรสแตมนู่นอำเภอกับเชิงนะครับ ก็เลยช้านะฮะ เพราะชุดก่อนมี อากรสแตมเหลืออยู่ในกระเป๋า แต่ชุดนี้หาไม่ได้ก็คิดว่า เขาจะมีนะฮะเมื่อก่อนเขาจะ ที่ศุลกากรเขาจะมีสำรองไว้นี่ไม่มีเลยต้องวิ่งไป กลับ20 กิโลนะฮะ สภาพบรรยากาศ ช่องผ่านแดน ช่องจอมนะครับ ช่องไทยกัมพูชาช่องจอม วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะฮะอันนี้ เราก็จะจอดวิ่งเอกสารก่อนนะครับตอนนี้ วันนี้ ฤาษีเก้าเฮง ข้ามแดนไปฝั่งกัมพูชากับหลวงปู่สวงไปปฏิบัติธรรมที่นั่น นะครับ วันนี้ จะข้ามไปกัมพูชานะ ฤาษีปฏิบัติธรรมที่นั่น ที่ฝั่งกัมพูชาวันนี้ นี่ฝนตก บรรยากาศสวยไปอีกแบบนะฮะตรงนี้มีหมอก ตรงยอดเขา นะฮะของกัมพูชานะ ลงด่านมาก็ ข้ามแดนมาก็จะเจอนะครับ เป็นภาพบรรยากาศ ปั๊มของ วาสนานะครับ วันนี้ฝนตก วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นะฮะ วันนี้ ข้างหลังเป็น เขาแล้วก็มีหมอกนะฮะสวยงามนะฮะ เมฆหมอก เมฆฝนนะฮะ อันนี้ อนุสาวรีย์จังหวัดอุดรมีชัยนะจะมีอนุสาวรีย์ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7นะ ไอ้ซ้ายมือนี่ทางเข้าไปในตัวเมืองนะอันนี้เราไปเลี่ยงเมือง นะ น้ำเขาหน่อยนะฮะวันนี้ วิ่งผ่านมาเห็นที่ล้างรถอยู่ข้างทาง ก็เลยล้างหน่อย ตั้งแต่ไปกลับจากเขมรครั้งที่แล้วไม่ได้ล้างเลย ล้างรถอยู่ข้างทางนะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ เมื่อกี้ก็รถคันหนึ่งมาล้างก็เป็นรถที่วิ่งผ่านมาแล้วก็จอดล้างเหมือนกัน นะครับ ที่กัมพูชาจะมีต้นตาลเยอะนะฮะ ตรงจุดไหนที่มีต้นตาลก็จะเยอะมากนะ อันนี้แค่ส่วนน้อยนะครับถ้าเป็นจังหวัดกระปงสปือจะเยอะมากครับมองไปตรงไหนมีแต่ต้นตาลเต็มไปหมด อันนี้ก็ เป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านที่นี่ ก็ทาง ฤาษีเดินทางปกติ ก็จะไม่ใส่ชุดฤาษีนะฮะจะใส่ชุดขาว ช่วงนี้ ตลอดระยะเวลาผมจะใส่ชุดขาวเป็นหลักนะฮะ เพราะช่วงปฏิบัติ 7 วันนี้จะเป็นชุดขาวและชุดฤาษี สลับกันนะ ครับช่วงนี้จะเป็นท้องทุ่งกว้างนะฮะ นี่นะครับ เป็นแบบนี้ ทั้งสองฝั่งถนนนะฮะกว้าง ผมเรียกว่าทุ่งกุลา ของกัมพูชานะทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลาร้องไห้ของ จังหวัดสุรินทร์นะฮะแถวอำเภอท่าตูมเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยฮะมองไปเห็นสุดลูกหูลูกตานะฮะแต่ปัจจุบันมองไปจากไหนเห็นแต่ต้นยูคาลิปตัสเต็มไปหมดนะครับ กำลังมุ่งหน้าไปเสียมเรียบนะฮะ อันนี้ก็เป็นท้องทุ่ง เหนือทิศเหนือของต้นเลสาบนะฮะทะเลสาบของกัมพูชานะครับ จะเป็นทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตาแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวเมืองเสียมเรียบนะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่โอ้โหจอแจมากนะฮะ อันนี้ก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นสวนสนุก ครับ มีชิงช้า ขนาดใหญ่นะฮะ สร้างเสร็จก็เจอโควิดพอดี ครับ ปกติถ้า เป็นปกตินี่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะมาก ทั่วทั้ง จากหลายประเทศทั่วโลกนะฮะ เต็มไปหมด คณะทัวร์นี่เยอะแยะ นะฮะ แต่ตอนนี้โควิดเพิ่งจะเริ่มปลดล็อกก็เริ่ม มีมาบ้างแต่น้อยมากนะฮะ ถนนก็เลยโล่ง แต่ก็บวกกับถนนเขาทำ เป็น6 เลนด้วย ครับ อย่างหนักนะฮะ เสียมเรียบ ไอคนที่จะมาแล้วก็จะเดินตลาดกลางคืนนี่จบเลยนะฮะ ข้าว เนื้อควายตากแห้งนะครับอันนี้ งีดกูบายงีดกูนะฮะ ฝนก็ตกหนักเลยแหละ นะ กินข้าว ท่ามกลางสายฝนตกหนักนะฮะ เหตุอันใดหนอถึงฝนตกหนักจังวันนี้นะฮะ ผมมาเสียมเรียบ เป็น20 กว่าครั้งเนี่ยไม่เคยฝนตกหนักแบบนี้นะฮะ ดูนะฮะ เนี่ยกินข้าวท่ามกลางสายฝนเลย งานนี้ กินข้าวเสร็จก่อนเข้าโรงแรมนะฮะ กินข้าวท่ามกลางสายฝน ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ เริ่มเบาลงละ ตอนนี้ เมื่อกี้กินข้าวตรงนี้นะ เนื้อควายแดดเดียวย่าง นี่เข้าโรงแรมที่พักนะฮะ ตอนนี้ฝนตกหาลำบากก็เลยได้ห้อง20 ดอลลาร์นะฮะ20 ดอลลาร์ประมาณ600 บาทนะฮะ อันนี้ด้านหน้า ได้ห้อง312นะฮะ ชั้น3ห้องที่12นะฮะ นี่ห้องพัก ราคา600 บาทนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็ ด้านข้าง มองไปเห็นพนมกุเลนอยู่ไกลๆนู้นนะ ริบๆนะพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดู นะ โรงแรมนี้เขามีเตียงน้อยด้วยนะ เตียงน้อยสำหรับเด็กน้อยนะ <laughs> น่ารักดีนะ ไม่เคยเห็นโรงแรมไหนทำนะ
ขอเชิญทุกท่านคอยติดตามชมเรื่องราวการเดินทางมาปฏิบัติธรรม
เตียงน้อย นี่นะครับ
ของฤาษีเก้าเฮงในช่วงวันเข้าพรรษา
ดูนะฮะ
7 วัน 7 คืนในดินแดน ของหลวงปู่สวง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรผมเดินทางไปที่ไหนพบเจออะไรบ้างและทำอะไร ทุกท่านคอยชมนะครับ รับรองจะมีเรื่องดีๆแบบท่านไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอน คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ